ในวันนี้ขอให้เรามาใช้เวลาพิจารณาพระวจนะของพระเจ้าภายใต้หัวข้อ พระเจ้าทรงเป็นความรักด้วยกันครับ ผมหวังว่าพี่น้องในซีโยนทุกท่านจะกลายเป็นความสว่างและเกลือของโลก โดยถูกขัดเกลาด้วยพระวจนะของพระเจ้าให้สะอาดและบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น ทั้งยังปฏิบัติตามพระทัยของพระองค์ เมื่อพระเจ้าทรงสั่งสอนเกี่ยวกับความรักผ่านหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม พระองค์ตรัสว่า เราไม่ควรจะรักผู้อื่นด้วยความคิดอย่างเด็ก ที่ทรงตรัสเช่นนี้ก็เพราะว่าฝ่ายเด็กมักจะอยากรับความรักเสมอ และไม่รู้จักการให้ความรักแก่ผู้อื่น เมื่อเด็กรู้สึกไม่สะดวกสบาย เขาก็จะบังคับให้คุณแม่เสียสละ และร้องขอให้คุณพ่อเสียสละเพื่อตน พวกเขามักแสดงอารมณ์ของตนออกด้วยหลากหลายวิธีการ เช่นร้องไห้งอแง รบเร้า และแสดงความโกรธ ด้วยหมายความว่าฉันไม่พอใจ โปรดทำให้ฉันรู้สึกสะดวกสบายเถิด แต่พระเจ้าทรงสั่งสอนเราว่า บัดนี้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว ฉะนั้นจงเลิกอาการเด็กเสีย
이렇게 말씀을 주고 계십니다.
ขอให้เรามาพิจารณาหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่หนึ่งด้วยกันครับ แม้ข้าพเจ้าพูดภาษาแปลกๆได้ เป็นภาษามนุษย์ก็ดี เป็นภาษาทูตสวรรค์ก็ดี แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าเป็นเหมือนฆ้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียง แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้ และเข้าใจในความล้ำลึกทั้งปวง และมีความรู้ทั้งสิ้น และมีความเชื่อมากยิ่งที่สุดพอจะยกภูเขาไปได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย หากไม่มีความรักเป็นพื้นฐาน ทุกสิ่งก็จะไร้ประโยชน์ และไม่มีค่าอะไรเลยครับ
의미가 없는 것이라고 이렇게 표현하고 있습니다.
ข้อที่สามครับ แม้ข้าพเจ้าจะสละของสารพัด หรือยอมให้เอาตัวข้าพเจ้าไปเผาไฟเสีย แต่ไม่มีความรักจะหาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่ ความรักนั้นก็อดทนนาน และกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง ขอให้เราพิจารณาเกี่ยวกับความรักให้มากขึ้นในข้อที่สิบเอ็ดครับ เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็ก ใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสีย
어린아이의 일을 버렸노라 했습니다.
เด็กๆไม่คิดว่าเราจะช่วยเขาอย่างไรดี แต่กลับขอร้องให้ผู้อื่นทำสิ่งต่างๆเพื่อตน
해주십시오 하는 요구입니다.
พวกเขาไม่สนใจถึงสถานการณ์การเงินของพ่อแม่แม้แต่น้อย
좀 빈곤한지 이런 배려가 전혀 없죠. 내가 당장
พวกเขารบเร้าและดื้อรั้นโดย กล่าวว่า
장난감을 갖고 싶으니까
ลูกอยากได้ของเล่น
내놓으라,
ซื้อให้ลูกตอน
이렇게 애를 쓰고.
นี้
그래서
นี่จึงเป็นเหตุผลที่มีบันทึกไว้ว่าเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก
어린아이 때에는 어린아이 어린아이처럼 이야기했고
คิดอย่างเด็ก
어린아이처럼 깨닫게 되었고
ใคร่ครวญหาเหตุผลอย่าง
어린아이처럼
เด็ก
생각을 했지만 이제
แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็น ผู้ใหญ่
성숙한 자가 되어서는
ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสีย
어린아이를 버리라고 했습니다. 그리고 또
และยังมีบันทึกไว้ด้วยว่าความรักที่พระเจ้า
하나님께서 우리에게 가르쳐주고 계신 이 사랑은
ทรงสั่งสอนเรานั้นคือผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์
성령의
ครับ
열매라고 했습니다. 그 속에
พระเจ้าทรงตรัสว่า
성령이 가득 내재하고 있는 것을
ความรัก เป็นผลลัพธ์ที่มาจากพระ วิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่
결과물이라고 이렇게 말씀을 주셨기 때문에요.
ในใจ
우리 갈라디아서
ขอให้เรามาพิจารณาถึงเรื่องนี้
오 장에서 한번 그 내용을
ในกาลาเทียบทที่ห้าด้วยกันครับ บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสองครับ
오 장 이십이 절
ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้น
오직 성령의 열매는
คือความรักความปลาบปลื้มใจ
사랑과 희락과
สันติสุข ความอดกลั้นใจ
화평과
ความปราณี
오래 참음과
ความดี
자비,
ความสัตย์ซื่อ
양선,
ความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตน
충성, 온유, 절제
สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดคือผลลัพธ์ที่ตามมา
이런 것이 전부 성령이 그 안에 있음으로 말미암아서
เมื่อมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในใจผู้นั้น
얻어지는 결과라고 이렇게 알려주고 있습니다.
และท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ความรักนั้นใหญ่
그중에서 제일 크게 꼽으신 것이
ที่สุดครับ ขอให้เรามาดูอีกสักข้อ
말씀이었습니다. 골로새 삼 장에서
ในโคโลสีบทที่สามด้วยกัน
설명하는 장면 하나 더 찾도록 합시다. 그러니까 가정에서나
ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
또 직장에서
เราจะแบ่งปันความรักของพระบิดาและพระมารดา
학교에서
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม
사회 분야에서
ทั้งในครอบครัว
속해 있는 그 모든
สถานที่ทำงาน
우리가
โรงเรียน และสังคมด้านต่างๆ
아버지 어머니 사랑을 다 이렇게 베풀 수 있고 또 나눌 수 있고 그렇게 되었으면 좋겠습니다.
ดูต่อในบทที่
삼 장 십이 절의 말씀을 보시면
สามข้อที่สิบสองครับ เหตุฉะนั้นในฐานะที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าทรงเลือกไว้
그러므로 너희도 하나님의 택하신
เป็นพวกที่บริสุทธิ์และเป็น
거룩하고
พวกที่ทรงรัก
사랑하신 자처럼
จงสวมใจเมตตา
긍휼과
ใจปราณี
자비와
ใจถ่อม
겸손과
ใจอ่อนสุภาพ
온유와
ใจอดทนไว้นาน
오래 참음을
จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและ กันและถ้าไม่ว่าผู้ใดมีเรื่อง
우리가 위게
ราวต่อกันก็จงยกโทษให้กันและกัน
서로 하여 용서하고
องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรง
주께서 너희를 용서하신 것 같이
โปรดยกโทษให้ท่าน ฉันใดท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกันแล้วจงสวมความ
너희도 그리하고 이 모든 것 위에
รักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด
사랑을 더하여
เพราะความรักย่อม ผูกพันทุกสิ่งไว้ให้ถึงซึ่ง
온전하게 매는 뭐라고 했습니까? 예,
อะไร ครับ ความสมบูรณ์
라고 했는데
นี่คือสายใยของความสามัคคีครับ
무슨 사랑입니다. 예. 모든 것 가운데
ความรักผูกพันทุกสิ่งไว้ให้ถึงซึ่งความสามัคคี
가장 하나님께서
นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนามากที่สุด
연합의 띠가 사랑으로서 이어지기 때문에
ในสดุดีก็มีบันทึกไว้ว่าดูเถิดซึ่งพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด
형제가 살고 동거하는 어찌 그리 선하고 연합
สดุดีก็บันทึกไว้มิใช่หรือครับว่า
너무 아름답다고
ความสามัคคีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นน่าชื่นใจมากเหลือเกิน
칭찬해 놓으신 시편에서 기록되어 있지 않습니까?
นี่จึงเป็นเหตุผล ที่พระบิดาและพระมารดาทรงสั่งสอนเราว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักดังนั้น
그래서 오늘 아버지 어머니께서 우리에게 하나님은 사랑이시니까 모든 걸 사랑의 관점을 가지고
จงมองทุกสิ่งที่อยู่ รอบตัวด้วยมุมมองแห่งความรักเถิด
주변을
พวก เราควรจะแบ่งปันความรักแก่ผู้คนที่อยู่
우리가 사랑을 베풀어야 되는 어떤
รอบตัวเรา
대상들만 본 것일 뿐이지 우리가
ผมเชื่อว่า
받는 입장이나
พระเจ้ามิทรงปรารถนาให้เราเป็น
하나님이 바라시는 사랑의 입장이
ฝ่ายรับความรักจาก ผู้อื่นครับ
아닌 것 같습니다. 물론
แน่นอนว่าพวกเราทั้งหลายยัง
우리가
มี
데 있어서 좀 더
ความบกพร่องหลายอย่างที่ต้องถูกขัดเกลา
해야 될 것도 많이는 있겠지만 예,
อย่างไรก็ดีผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวก
예전보다는 더 나아지고
เราจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าอดีต
어제보다는 오늘이 더 나아지고 오늘은 내일이 더
คือวัน นี้ดีกว่าเมื่อวาน
나아지는 어떤 방향으로
และพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้
나아가서 아버지께서 바라시는
เพื่อเราจะกลายเป็นพลเมืองแห่งสวรรค์ที่เป็นพระคุณและสมบูรณ์แบบ
은혜롭고 온전한 하늘의
ผู้ซึ่งพระบิดา
사람들로서의 모습으로
และพระมารดาทรงพอพระทัย
주는 여러분과 제가 꼭 되길 바라겠습니다.
ขอบคุณมากครับ
감사합니다.